สวัสดีครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกม วันนี้ผมขอเสนอเจ๊น้ำการค้า บริการเติมเกมรวดเร็วทันใจปลอดภัยแน่นอน 100% การันตีจากผมได้เลยครับ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องและมีเกมให้เลือกสรรมากมาย และวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับเกมโยกังจุติยุทธภพเลือดใหม่ สามารถเลือกแพ็คได้ตามที่เราชอบ และรวมถึงการเลือกเติมแพ็คกิจกรรมต่างๆ มากมาย หากท่านใดสนใจเติมเกมต้องเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น ลิงก์ทางร้านเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้ด้านล่างคลิปให้นะครับ คิดจะเติมเกมต้องเจ๊น้ำการค้าเท่านั้น ขอบคุณครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวกิจใหม่พร้อมระบบใหม่นะครับ มาดูกันว่ากิจที่เข้ามาวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็คือกิจที่เข้ามาวันนี้ก็คือกิฟต์อวยพรนะครับอันแรกก็คือเช็คอินทั่วไปได้เหรียญยุทธค่าฝึกฝนนะครับ ส่วน กิจที่2นะครับก็คือพาร์ทนะครับเป็นพาร์ทเหมือนทุกครั้งนะครับ549 บาทก็จะได้แฟร์ ได้แฟร์ออปานเหมือนเดิม แล้วก็มีปีกนะครับมีปีก4ให้1อันก็คุ้มนะครับสำหรับตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับไม่ควรพลาดต่อมา ไฮไลท์ของกิจนี้นะครับไฮไลท์ของกิจนี้ก็คือมันจะเป็นที่เลือกแบบทุกๆครั้งนะครับ แต่ไฮไลท์ของมันก็คือแพ็คตัวนี้นะครับ 1,690 บาทนะครับ มันชื่อว่าชิ้นส่วนรอยประทับสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ไอตัวเนี้ยเล่นยังไงทำยังไง นะครับ ก็คือมันจะต้องมา craft ที่ตัวผลิต นะครับ เราเลื่อนมาล่างสุดเลยตรงคำว่าอาวุธเทพนะครับ แล้วมันจะ ให้เราหาชิ้นส่วนรอยประทับทั้งหมด 30 อันนะครับ 30 อันถึงจะแลกเป็นรอยประทับสายฟ้าตรงนี้ได้ถึงจะแลกเป็นตรงนี้ได้ พอแลกมาเราก็จะมาเปิดตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า status ที่ได้นะครับ จะได้เยอะมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือ ตัวเนี้ย นะครับ มันได้แค่ 1,690 บาท มันได้แค่ 5 ชิ้น เท่ากับว่าถ้าเราจะทำรอยประทับ ตัวเมื่อกี้เนี้ยนะครับ เราก็ต้องรูดทั้งหมด 6 แพ็คนะครับ ก็คือ 6 5 30 เราถึงจะ craft ตัวเมื่อกี้ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยว่า status จะโกงขนาดไหน แล้วก็ไปดูว่ากิจสุดท้ายคือกิจอะไรนะครับอ่ะ แพ็คแรก เลือกไว้เป็นหินขัด กับ แฟชั่นนะครับ กล่องแฟชั่น หนึ่ง5 ชิ้นนะครับ 2แล้วก็ที่ตี flare เนาะ ที่ตี flare เลย เพราะว่าได้ไปตี flare ใน 3 4 5โอ้ยเชี่ยหนักอยู่นะ หนักอยู่นะทุกคนอ่ะ6ก็ถ้าถามว่าต้องรูดหมดเลยเท่าไหร่นะครับ1690คูณ6แพ็ค การทำกิจรอยประทับรอบนี้ใช้เงินรอบแรกอยู่ที่ 10,140 บาทนะครับมาดูกันว่าในการใช้จ่าย 10,140 บาท จะคุ้มแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า status จะโกงแค่ไหน นะครับจากนั้น เดี๋ยวเรามา craft ก่อนมาที่ผลิตนะครับมาที่ผลิตแล้วก็มาอาวุธเทพ เราจะมี30เศษที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับที่เราซื้อมาเมื่อกี้เราก็จะกด craft นะครับผลิต ปึ๊บโอเคเราก็จะได้รอยประทับมาตอนแรกมันเป็นชิ้นส่วน แล้วอันเนี้ยเราจะได้มาเป็นรอยประทับทีนี้ มีคนดูถามว่าล็อกไหม มันล็อกไหม เดี๋ยวหาแป๊บ ล็อกไหม อยู่ไหนวะ ของเยอะซะด้วย หาไม่เจอว่ะคนดู เอาไง หน้าไหนอ่ะ นี่ไงล็อก ล็อกนะครับคำตอบก็คือล็อกนะครับทีนี้เราจะมาดูว่า status ตัวละครจะโหดแค่ไหนเดี๋ยวขออนุญาต แบบ full เลยนะ full เลย ใส่ โอเคใส่ออปานอยู่เนาะ โอเคเรียบร้อยก็ตอนนี้นะครับเลือดอยู่ที่ 493,591 นะครับATK อยู่ที่ 55,000 นะครับตอนนี้นะ ATK อยู่ที่ 55,000ผมขอจดสักครู่นะเลือด 4 4 9 3 5 9 1โอเค เลือด 493,591 โอเคต่อไป ATK 55,077 โจมตี 5577แล้วก็ ป้องกัน31745ป้องกัน31745โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่า status เราจะโหดขึ้นแค่ไหนสำหรับกิจตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับ แทนแทนแทน3 2 1ปั๊บ ไอ้เชี่ย เลือดเกือบ700,000แล้วก็เราจะได้เอฟเฟกต์นะครับ เมื่อโจมตีมีโอกาส 10% ที่จะ trigger พลังเทพสายฟ้าเพิ่ม damage critical 20% แล้วก็ damage สุดท้ายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็โอกาส 30% ที่จะแปลงพลังป้องกัน 50% ของตนเป็น damage เพิ่มเติมเป็นเวลา 6 วิ cooldown 20 วินะครับ status ตรงนี้ก็จะเป็น status ที่เปิดเพิ่มขึ้น แล้วก็ มันสามารถเลื่อนขั้นได้นะครับ ที่ผมดูมาก็ status จะโหดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็มันจะได้แค่กิจนี้ก็คือแค่ขั้นเดียว ส่วน ถ้าเป็นกิจหน้าน่าจะไปต่อได้ แต่ว่าตอนนี้ตัวละครเราไปขนาดไหนแล้วมาดูกันนะครับ ก่อนเราจะเปิดใช้ฟังก์ชัน รอยประทับตัวนี้นะครับ เลือดเราอยู่ที่ 493,591 นะครับ ตอนนี้เลือดเราขึ้นมาเกือบ 700,000 เชียดเคกูเล่นเกมอะไรวะเนี่ย กูเล่นเกมอะไรวะเนี่ย เลือดเกือบ 700,000 นะครับ แล้วก็โจมตีตอนแรกอยู่ที่ 55,000 นะครับ เรามาดูว่าโจมตีขึ้นมาเท่าไหร่ ขึ้นมา 3,000 3,000 กว่า ป้องกัน 31,000 ขึ้นมาเป็น 34,000 ขึ้นมาประมาณ 3,000 ก็หลักๆเลยเลือด เดี๋ยวผมเอามาลบกันก่อน ตอนนี้เลือดอยู่ที่ 672,893 ลบ 493,591 เลือดขึ้นมา 180,000 นะครับ เลือดขึ้นมาแสน เฮ้ยผมเล่นเกมอะไรวะคนดู นี่ผมเล่นเกมอะไรเนี่ย เลือด180,000เลือด180,000โจม ตีประมาณ 3-4 พัน นะครับโจมตีกับป้องกันขึ้นมาประมาณ 3-4 พันเลือด180,000นะครับ ทีนี้เรามาดู กิจอันสุดท้ายนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ จะเป็นยอดเติมสะสม ไม่ใช่เติมสะสมเนี่ยเติมครั้งเดียวให้ตรงกับยอด ให้ตรงกับยอดนะครับไฮไลท์ของกิจนี้อีกหนึ่งอย่างนอกจากรอยประทับเมื่อกี้นะครับ ก็คือ นี่เลยครับ ของดี ของดีเฮียเก็บไว้ใช้เถอะครับ มันคือ หยกเลเวล 6 ซึ่งทำยากมากๆนะครับ ถ้าตีเป็นมูลค่าในการรูดกิจ วงล้อตัวนี้มูลค่า 24,000 หยวนทำไมถึง 24,000 หยวน เพราะว่าในกิจวงล้อมันใช้ 480 เศษในการแลกแล้ว 480 อ่ะ คูณ 50 หยวน เท่ากับ 24,000 หยวนนะครับ มูลค่า 24,000 หยวนนะครับโกงมากๆ อันเนี้ยถ้าไม่มี เสียเปรียบตัวละครอื่น แล้วก็รอยประทับเมื่อกี้นะครับ ถ้าไม่มีเสียเปรียบตัวละครอื่นแน่นอน 100%นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ถ้าตัวละครเราเลเวล 50 นะครับ ไม่เกิน 99 หรือไม่เกิน 100 นะครับ เราจะได้รับปีก 5 เดิมๆ 1 ชิ้น ส่วน 100 ถึง 129 นะครับ จะได้เป็นลูกแก้วฝึกฝน 100 ล้าน 2 เม็ดนะครับ ทำไม 100 ถึง 129 ของไม่ดีเลย อย่าพึ่งครับ มันยังไม่จบนะครับ แต่ไฮไลท์ของเลเวล 130 ก็คือกล่องตัวนี้นะครับ มันคือหยกเวล 6 ซึ่งทำยากๆ แบบยากมากๆอ่ะแบบยากมากๆนะครับ แต่ทีนี้ทำไมผมถึงบอกว่า 100 ถึง 129 อย่าเพิ่งเสียใจมาดูกล่องที่ 2 เห็นไหมครับ เลเวล 50 ถึง 99 ได้ใบข้าม 1 4 25 ใบ ส่วนอันเนี้ยเลเวล 100 ถึง 129 ได้ 25 ใบ ซึ่งมูลค่านะครับใบละ 650 หยวน คูณ 25 ใบ มูลค่า 16,000 นะครับไม่ต้องเสียใจไป ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน 6 25 คูณ 650 หยวน เกือบเกือบ 20,000 หยวนนะครับ ส่วน 130 ก็แห้งได้แค่ชิ้นส่วนโซชื่อโยก็ถั่วๆกันไป แต่ว่าอันเนี้ยไฮไลท์ของ 130 โกง ส่วนอันเนี้ย100 ไม่เกิน 130 โกง ส่วนอันสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็นเลเวล 50 ถึง 99 ก็ได้ใบ8 8ขึ้น 9 100%ส่วน 100 ถึง 130 ขึ้นไปได้เหรียญอาณาเขตนะครับ ก็โอเคอยู่ ถือว่าเฟี้ยวนะครับ รอบนี้ ถือว่ารอบนี้เฟี้ยวมาดู 709 นะครับ 709 ก็ได้เวลไม่เกิน100ได้หิน EXP 10% 2 เม็ดส่วนอันเนี้ย100ถึง129 แห้งเหมือนกันอันนี้ 130 แห้งเหมือนกันนะครับ มาดูแพ็คที่ 2 แพ็คที่ 2 ก็ไม่ว้าวนะครับ เฉยๆเฉยๆ อันสุดท้าย อ่ะก็ถ้าเป็นแนวทางแนะนำแนวทางแนะนำจากผมนะ 709 ไม่เอาก็ได้ ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ 709 นะ ส่วนสิ่งที่จำเป็นก็คือตัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเลเวลเท่าไหร่ก็ช่าง ผมมองว่าแพ็คเนี้ยโอเค แล้วมันปกติอ่ะมันจะให้ซื้อได้แค่ 1 ครั้ง 1 ครั้งนะครับ แต่รอบนี้มันให้ซื้อได้ 3 ครั้ง ก็โอเคอยู่ 379 379 ก็เฉยๆครับเฉยๆเฉยๆ อันนี้จะมีหยกให้แต่เป็นเวล 3 ก็เฉยๆ ก็เติมได้เอาได้ปกติครับ โอเค นี้ก็เป็นหยกทั่วไป ก็คุ้มสุดนะครับ ก็แนะนำเป็น 1,060 บาทนะครับ แล้วก็สิ่งที่แรที่สุดในกิจนี้ก็คือชิ้นส่วนรอยประทับ ชิ้นส่วนรอยประทับโกงมากๆ ก็ อ่ะเดี๋ยวให้ดูว่า ไอตัวเอฟเฟกต์พิเศษที่เพิ่มขึ้นมาคืออะไรนะครับไอเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยเมื่อโจมตีมีโอกาส 10% ที่จะ trigger เทพสายฟ้านะครับแล้วก็ damage สุดท้ายเนี่ยแปลงป้องกันเป็น damage เพิ่มเติมคืออะไรเดี๋ยวไปทำให้ดูนะครับมันจะได้ปานของทวนที่ชื่อว่าไร้พ่าย ไร้พ่ายศัตรูนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมมันจะมีปานที่ชื่อว่าไร้พ่ายศัตรูขึ้นมา นี่แหละใครไม่มีหลุด tier ขอแสดงความเสียใจกับทุกท่านด้วยนะครับหากท่านไม่เติมกิจนี้ตัวละครของท่านได้หลุด tier เป็นที่เรียบร้อย แห้งอยู่นะ แห้งอยู่นะก็ไอเอฟเฟกตรงเนี้ยที่เราได้นะคนดูเอฟเฟกตรงเนี้ยที่เราได้อะก็คือคำอธิบายเดียวกัน เนี่ยรอยประทับเห็นปะ มันคือคำอธิบายเดียวกับตรงนี้นะครับก็คือเมื่อโจมตีมีโอกาส 10% ที่จะ trigger เทพสายฟ้าเพิ่ม damage คี20 เปอร์ เนี่ยแล้วก็จะมี buff พวกนี้ มี buff พวกนี้ก็มันจะได้แบบเห็นเลยอะก็ตอนที่ขึ้นคำว่าไร้พ่ายศัตรูนั่นแปลว่าเราติดคี20 เปอร์แล้วก็ติด damage เพิ่มเติมเห็นไหมมันจะขึ้นเลย เราไม่ต้องเล่นทวนเราก็มีปานทวนนะตอนเนี้ย เราไม่ต้องเล่นทวนเราก็มีปานทวนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปคำอวยพรก็ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมกิจใหม่นะครับขอบคุณครับ